คือลม
กรุงเทพมหานคร
พาให้ฉันได้ออกไป
เสนอ
และมีชีวิต
ส่องกล้องมองกรุง
ที่แสนงด
ด้วยความเป็นเมืองหลวงของไทยมายาวนานกว่า สองร้อย ปี เป็นจุดกำเนิดของวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามที่ยังทรงคุณค่า กรุงเทพจึงเต็มไปด้วยสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่สวยงาม ด้วยสถาปัตยกรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของไทย เช่น เกาะรัตนโกสินทร์ ซึ่งนักท่องเที่ยวต่างใฝ่ฝันที่จะได้มาเยือน กรุงเทพมหานครตระหนักถึงปัญหาเรื่องรถนำเที่ยวที่พานักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมความงดงามของโบราณสถานต่างๆที่มีมากถึง หนึ่งพัน คันต่อวัน ทำให้ไม่มีที่จอดรถ การจราจรแออัด และกีดขวาง รวมทั้งบดบังทัศนียภาพที่สวยงาม โดยเฉพาะการสั่นสะเทือนจากรถที่วิ่งทุกวัน อาจทำให้โบราณสถานพังทลาย และทรุดโทรมเสียหาย กรุงเทพมหานครจึงร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ประชุมหาแนวทางจัดตั้งสถานีจอดรถโดยสารนักท่องเที่ยว บริเวณสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพปิ่นเกล้า หรือสายใต้เก่า เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรโดยรอบพระบรมมหาราชวัง ท้องสนามหลวง และบริเวณเกาะรัตนโกสินทร์ โดยเตรียมลงนามทำข้อตกลง เอ็ม โอ ยู กับบริษัทขนส่งบขส.จำกัด เพื่อจัดตั้งสถานีจอดรถโดยสารนักท่องเที่ยว พร้อมทั้งปรับปรุงท่าเทียบเรือสถานีขนส่งสายใต้เก่า และท่าเทียบเรืออื่นๆให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวในฐานะเจ้าของรางวัล กรุงเทพมหานคร เมืองท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในโลก
โดยพื้นที่เกาะนโกสินทร์แล้วเองเนี่ยก็มีแนวคิดที่ว่าถ้าหากทำให้หลวมได้แล้วเนี่ยต่อไปเราน่าจะสามารถจัดทั้งในเรื่องทางจักรยานทั้งในเรื่องรถรางนะเพื่อการท่องเที่ยวนะครับสิ่งเหล่านี้คือสิ่งซึ่งวันนี้จะมีการพูดคุยตกลงกันเพื่อกำหนดแผนงานให้เป็นรูปธรรมนะครับทั้งในระยะสั้นกลางยาวต่อไปครับ
ทั้งชีวิตเราดูแล เพื่อรอยยิ้มของคนกรุงเทพ